สวัสดีครับ มาพบกับลุงบุญพาชมกันอีกครับ คลิปนี้ ลุงบุญ พาชมจะพามาชมมะละกอซึ่ง หลังฝนตกนะครับ ใบของเขาจะ เป็น ราจุด ก็จะทำการแก้กันอย่างไร หรือ จะไว้อย่างไร ก็มาชมกันครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ หลังฝนตกนะครับ ประมาณสัก1 อาทิตย์หรือ 4-5 วัน ภาวะของโรคใบจุดเหลืองๆแบบนี้ครับ ก็จะเกิดขึ้น ทุกแปลงทุกสวน เจอครับ แต่ว่าจะมากหรือจะน้อย นั่นขึ้นอยู่กับการป้องกันครับ วิธีการป้องกันของลุงบุญเนี่ยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็แค่ ลุงบุญมาทำการ ตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าเพื่อป้องกันความชื้นบริเวณโคนนี่ครับ ลุงบุญได้ตัดหญ้าแต่เดี๋ยวลุงบุญก็จะมาทำการ เอาหญ้าบริเวณนี้ออกอีกครับ เพื่อป้องกันความชื้นครับ โคนของเขาจะได้ไม่เน่า แล้วก็ ใบของเขาเนี่ยครับ ก็จะ ทำการ โรยปูนขาวโดโลไมต์แล้วก็ ใช้น้ำหมักชีวภาพครับ มาราดบริเวณโคน น้ำหมักชีวภาพของลุงบุญก็ ใช้แบบที่ลุงบุญได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วครับ ก็ เอามาราด บริเวณโคนนะครับ เพื่อเร่งรากของเขานะครับ ให้รากของเขาเนี่ย แตกเยอะออกเยอะ เมื่อรากเขาเยอะ เขาก็จะดูดสารอาหารขึ้นมาเลี้ยงยอด ส่วนด้านบนใบเนี่ยครับ ลุงบุญก็จะทำการฉีดฮอร์โมนเร่งยอดเร่งใบเขียว ครับ ขยายใบขยายขนาดยอด เมื่อถึงตอนนั้น ใบที่เป็นจุดเป็น ราแบบนี้ครับ อย่าไปกังวลเขาจะปลดทิ้งไปเองครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ เขาจะเหลืองนี่นะครับเห็นไหมเขาก็จะปลดทิ้งไปเองครับ เราอย่าไปกังวลใจ นะครับ ยอดใหม่ก็จะออกมาเขียวสดใสเนี่ยครับ ยอดใหม่ก็จะเขียวสดใส ก็ ลูกดอกก็จะ ออกตามมาเนี่ยครับ ลูกดอกก็จะออกตามมาอย่าไปกังวลใจ นี่คือ การทำมะละกอของลุงบุญครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร เราทำไปตามเกร็ดความรู้แบบ บ้านๆครับ แบบความรู้แบบเกษตรกรแบบบ้านๆก็ ผลตอบแทนผลผลิต ของลูกก็อาจจะไม่ดก ดั่งใจหมายนะครับแต่ เราได้มาซึ่ง คุณภาพของ เนื้อมะละกอและก็ ผลผลิตที่เราพอใจ เพราะว่า มะละกอเนี่ยครับ ปลอดภัยจากสารพิษ อย่างแน่นอน เพราะว่าลุงบุญใช้ ชีวภาพในการบำรุงรักษาบำรุงดูแลมะละกอของลุงบุญครับ ส่วนปุ๋ย ก็ใช้ครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้แต่เป็นปุ๋ย สูตรเสมอ ใช้นิดๆแล้วก็ สูตร8 24หรือว่า13 13 21ลุงบุญก็ใช้ แต่นั่นไม่ใช่สารเคมีนะครับ ปุ๋ยเป็นธาตุอาหารหลักของพืชนะครับ บางท่านก็อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าปุ๋ยคือสารเคมี จริงๆแล้ว ปุ๋ย คือธาตุอาหารหลักครับ เป็นธาตุ อาหารที่พืช ทุก ตัวต้องการอย่างเช่นที่เราต้องการ ทานข้าวนั่นแหละครับ เป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นแป้งเป็น แคลเซียมอะไรอย่างนั้นแหละครับ นั่นก็คือธาตุอาหารที่มะละกอต้องการ ก็ต้องใช้บำรุงกันครับ แต่ อาหารเสริมดีครับสำคัญ ก็ลุงบุญจะเน้นเป็นชีวภาพครับ เน้น สิ่งที่ไม่ตกค้าง เมื่อ เพื่อนๆเกษตรกรได้ทานเข้าไป เพื่อนๆ FC ที่ซื้อไปบริโภค ก็ได้สบายใจครับ ครับคลิปนี้ก็ ลุงบุญก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับ ก็ เหงื่อไหลใครย้อยครับ ก็ขอความเห็นใจ FC ครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่แหละครับ เกษตรกรที่ลงพื้นที่อย่างแท้จริงครับ อย่างเห็นได้ชัดครับ ก็เหงื่อไหลใครย้อยกัน ก็สู้ครับ ทนทำไปเรื่อยๆครับ เพื่อ อาการอยู่รอด เพื่อ การที่เพื่อนๆ FC ผู้บริโภคได้ทานสิ่งที่ดีๆครับ จากสวนมะละกอของลุงบุญนี่แหละครับ ผลผลิตที่ลุงบุญได้ทำไปครับ ก็พูดไปก็ <laughs> ไปเยอะอีกครับ เดี๋ยวก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนา ครับ ท้ายนี้ก็ต้อง ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ